ลูกแม่ ลูกแม่
ทำไรอ่ะ
ก็แค่กอดลูกตัวเอง
อ๋อ ว่าแต่เธอชื่ออะไรนะ
ไม่รู้กูก็ลืมเหมือนกันแม่งคนภาคจำชื่อตัวละครไม่ได้
แล้วไอตัวนี้ใครอีกล่ะเนี่ย
พ่อมึง อย่าปากกูใส่สมาธิยุ่มขู่วะ
ใช้สมาธิทำอะไรเหรอ
กูก็ไม่ยังปากภาคขันไหนตำใส่มึงเอ้ยไม่แอบยังกูเพ่โอ้ นานะลองร้องเพลงแมงมุมเด้
แมงมุมเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนกินน้ำบ่อทรายย้ายไปก็ย้ายมา
เพลงมันเศร้ามาก ตายซะบักปลอบ เจ้างูลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคาแมวเอ๋ย
แมวเหมียว
รูปร่างปลาเปียว
เป็นนักนะ
ร้องเรียกเมียวเมียว
เดี๋ยวก่อนมา
ขี่ช้าง
จับตุ๊กแก
เอาละฉันจะมาทำการทดสอบสมองเธอนะหนานะอะไรของมึงเนี่ย
โอเคจัดมา
1 บวก 1ได้
2
2 บวก 2ได้
4
4 บวก 4ได้
8
ทำต่อไปยาวๆ
16 32 64 128 256 512 1024
โอ้เก่งมากเลยนะถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้
ถูกอยู่แล้ว
เธอชอบผู้ชายแบบไหน
เอาแบบที่มีเข็มขัดและแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนได้ผู้ชายในฝันเลยล่ะอุลตร้าแมน
แค่นั้นถ้าเป็นโม่ฉันมีผัวเป็น Powerpuff Girl จะบอกให้
หรอเขามีอีกคนนึงเป็นสตรอเบอรี่ช็อตเค้กล่ะ
บ่งบอกถึงความแก่ มึงจะมาอะไรนักหนาวะฮะแต่พุชชี่ มะพร้าวเน่าไอ้พวกขี้ขโมยผู้รอดชีวิตไอ้พวกไอ้
แมงมุมย่าง
โอ้ยไอ้ลูกอมคูก้า
สมกือ
มันพูดว่าอะไรนะพี่มาเร็วมากไอ้น้องพี่มาเร็วมากพี่แวนมาแล้ว เจด้วยไอ้กระต่ายน้ำเงิน
เฮ้ย
เป็นไรอ่ะ
ท้อง
โอ้เดี๋ยวใครกัน
ข้าเองเนี่ยแหละ
เกรซเธอมันร้าย ว่าแต่ลูกจะชื่ออะไรอ่ะ
ไม่จะไปยากอะไรกันก็แค่เอาเกรซบวกนานะ
ก็จะออกมาเป็นเนสสินะ
เจ้านี่ก็หลักแหลมไม่เบาเลยนะ
ไม่ต้องชมจ้ะ ไอ้กระต่ายสีน้ำเงินอีกแล้ว
ไอ้แมงมุมเขียว
บุลลี่ แม่งก็เอี้ยไอ้พวกจิ้งเหลนทะเล เป็นแค่ลูกอมแท้ๆไม่หัดเจียมตัว ง่วงนอนว่ะ
ไปพักก่อนก็ได้ไม่ต้องไล่
มันจบแล้วล่ะซาร่า วายโดนดมยาไปดิวาย
ฉันขอให้นายปิงกิน
ก็มาดิครับไม่เคยกลัว
5 minutes later.
เฮ้ยสมน้ำหน้า
ยังเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มา นานะตัดออกตัดรู้อะไรไหมไอ้ลูกอมคูก้า
ไม่รู้
ฟังก่อนสิฟะ การเป็นควายตัวไม่พูดแล้วไฟ โชคดีได้ไอ้กระต่ายสีน้ำเงิน
Thank you บะมิ